อ่าสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี วันนี้เรามาอยู่กับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สาม นะครับ เดี๋ยวนักเรียนทุกคนนะครับ เอาแบบฝึกหัดของเราขึ้นมาเลย เราเรียนกันถึงหน้า หกสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาเรียนกันต่อเลยนะฮะ หน้า หกสิบเจ็ด นี่ก็จะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพที่กำหนดให้ แล้วก็แสดงวิธีทำโดยโจทย์กำหนดให้ก็มีรูปมาสามรูป มีต้มยำกุ้ง แล้วก็จำนวนตัวเลขแล้วก็ลงท้ายด้วยคนนะ แล้วก็ผัดไทย แล้วก็กระทงทองใช่ไหมครับ สังเกตจากรูปภาพเนี่ยน่าจะเป็นลูกค้าหรือเปล่ามากินอาหารนะครับ เดี๋ยวเราสร้างโจทย์ปัญหาประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ไป ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ สำรวจอาหารที่ลูกค้าชื่นชอบ สามอันดับแรกได้แก่ ต้มยำกุ้ง ผัดไทย และกระทงทอง ถ้าชื่นชอบต้มยำกุ้ง สามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปด นี่เห็นไหมครับ ครูเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้บรรทัดแรกมาแล้ว ชื่นชอบผัดไทยน้อยกว่าต้มยำกุ้ง ห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คน นี่เริ่มมาแล้วผัดไทย เริ่มมีการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าแล้วใช่ไหม แล้วก็ชื่นชอบกระทงทอง น้อยกว่าผัดไทย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ คน ลูกค้า ลูกค้าชื่นชอบกระทงทองกี่คนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนไปวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ในข้อนี้นะก็จะมีสองขั้นตอนคือขั้นตอนที่หนึ่งนี่เห็นไหมครับ มีชอบต้มยำกุ้ง สามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปด คน แล้วก็มีผัดไทยจุดๆๆนี่มีการบอกว่าน้อยกว่ากี่คน ห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ก็คือนี่เลย ชื่นชอบผัดไทยน้อยกว่าต้มยำกุ้งถูกไหมครับ หลังจากนั้นให้เราไปดูขั้นตอนที่สองนะครับ ในโจทย์ข้อนี้จะมีสองขั้นตอนนะ ก็จะมีขั้นตอนที่สองเนี่ยก็มีรูปสองอันเลย มีการเปรียบเทียบว่าชอบผัดไทย สามหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ อย่าลืมใส่ลูกน้ำยุงลายให้เรียบร้อยด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มีชอบกระทงทอง อันนี้เราต้องหานะครับ อันนี้ด้วยเห็นไหม เราต้องหานะ แล้วก็มีการเปรียบเทียบน้อยกว่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ คนนะครับ โอเค อ่านักเรียนขีดตรงนี้ ให้เกิดการเปรียบเทียบให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราไปต่อกันเลย ใครไม่ทันตรงนี้นะครับ นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะ แล้วก็เขียนให้ครบก่อนนะครับ ใครพร้อมแล้วไปขั้นต่อไปเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ต่อไปเป็นการแก้โจทย์ปัญหานะครับ เริ่มจากประโยคสัญลักษณ์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วงเล็บเปิด สามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปด แล้วก็ลบกับ ห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็วงเล็บปิดนะ แล้วก็ลบกับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหม อ่า หลังจากนั้นมาวิธีทำเลย เราขึ้นบรรทัดแรกเลยครับ ลูกค้าชื่นชอบต้มยำกุ้ง สามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปด ใส่ลูกน้ำให้เรียบร้อย แล้วหน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นคอโอนอคนนะครับ ลูกค้าเข้าร้านแล้ว มาเป็น สามหมื่น เลยนะฮะ หลังจากนั้นบรรทัดที่สองเลยมา ชื่นชอบผัดไทย น้อยกว่าต้มยำกุ้ง ห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับ ใส่อะไร ลูกน้ำด้วย เราต้องหาก่อน อ่า ชื่นชอบผัดไทยกี่คนเนี่ย อ่ะ ลบกัน หนึ่งลบแปดเหลือ เจ็ดนะครับ อ่า แปดลบศูนย์ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ยืมมา หกเหลือห้า นี่ก็เป็นสิบ แปดลบสิบเหลือ สอง สองลบห้าได้ไหม ได้ เหลือ สาม ห้าลบเก้าเหลือ เหลืออะไร เหลือสี่ ส่วนสามไม่มีตัวลบนะครับ ให้ดึงลงมานะครับ ใส่ลูกน้ำให้เรียบร้อย ใส่หน่วยให้เรียบร้อยนะครับ เราขึ้นบรรทัดที่สี่เลยนะครับ อ่า ชื่นชอบกระทงทองน้อยกว่าผัดไทย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ คน ลูกน้ำให้เรียบร้อย อ่า มาหากัน ลูกค้าชื่นชอบกระทงทอง จุดๆๆ อ่า ใส่เป็นเครื่องหมายลบนะครับ แล้วก็ทำการลบกันเลยนะฮะ เจ็ดลบศูนย์ได้ เจ็ดนะครับ สองลบเก้าได้ไหม สองลบเก้าไม่ได้ยืมครับ ยืมสามมา สามเหลือสอง อันนี้ก็เป็นสิบ สอง เก้าลบสิบสองได้อะไรเอ่ย นับไป เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลือ สามนะครับ สี่ลบสองไม่ได้ต้องยืมมานะครับ สี่เป็น สาม อันนี้ก็เป็นสิบสองนะครับ ต้องยืมนะ ถ้าไม่ยืมผิดนะครับ สี่ลบสิบสอง อ่ะ สี่ไว้ในใจแล้วก็นับไปครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลือเลขอะไร แปดหรือเก้า เอาคิดด้วยนะ แปดหรือเก้าครับ เก้าหรือแปด แปดนะครับ สามลบศูนย์ได้ สาม แล้วก็สามลบหนึ่งได้ สอง ใส่ลูกน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่หน่วยด้วย หลังจากนั้นตอบตอบ ลูกค้าชื่นชอบกระทงทอง กี่คนครับ ถ้าคิดถูกเนี่ยคำตอบที่ได้จะถูกต้องนะครับ ส่วนใหญ่นักเรียนจะนับผิด แล้วก็พยายามดูตัวยืมให้เรียบร้อย อย่าผิด พลาดอะไรตรงนี้ง่ายๆ อันนี้เป็นพื้นฐานทุกคน ทุกคนต้องทำให้ได้ สู้ๆนะ คนเก่งของคุณครู อ่า หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูสมเหตุสมผลนะครับ ย้ำทุกคลิปวิดีโอนะฮะ อยากให้ทุกคนได้จริงๆนะครับ อ่ะ เรามาดูสมเหตุสมผลนะครับ นักเรียนดูตรงนี้ให้เอาอะไรขึ้นก่อน คำตอบขึ้นก่อนถูกไหมครับ แล้วก็เปรียบเทียบว่ามันน้อยกว่าใช่ไหมอ่า น้อยกว่าแล้วเราก็ต้องหาตัว มาเปรียบเทียบตัวที่หนึ่งคือตรงนี้นี่นี่นี่ตัวเปรียบเทียบตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวเปรียบเทียบตัวที่สองนะครับมันก็จะคำตอบเนี่ยน้อยกว่าเท่านี้จุดๆเท่านี้จุดๆดังนั้นคำตอบของเราจึงเป็น คำตอบที่สมเหตุสมผลดังนี้เลยนะครับเห็นไหม สองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด น้อยกว่า สามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปด และ สามหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ดังนั้น สองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด จึงเป็น คำตอบที่ สมเหตุสมผลนะครับโอเค หน้าหกสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าหกสิบเจ็ดเดี๋ยวยังไงครับให้นักเรียนเตรียมตัวนะ หน้าหกสิบแปดรอเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ พยายามอ่านโจทย์พยายามตั้งโจทย์ลองทำดูนะครับเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันพรุ่งนี้เนาะ ใคร สามารถทำได้นะสู้ๆแล้วกันนะครับหน้าหกสิบแปด เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย